แคทรียา อิงลิช สถานะเกินเพื่อน-ตกเป็นมือที่ 3 กับพระเอกรุ่นใหญ่ ย้อนกลับไปเปิดใจแคทรียา อิงลิช เผยความรักสุดช้ำ ตกอยู่ในวังวนรักสามเศร้า แคทรียา อิงลิช นักร้องนักแสดงมากความสามารถที่ไม่ค่อยได้เห็นออกมาเปิดเผยเรื่องความรักบ่อยนัก ล่าสุดออกมาเปิดใจในรายการ สรุปไม่ได้คบกับพระเอก ได้คบกับนักร้อง ได้คบกันระยะหนึ่งแต่ต้องเลิกไป ตอนนี้ถ้าได้เจอกันได้ร่วมงานกันคุยกันปกติไหม แคทบอกว่าคุยกันปกติค่ะ จริงๆแล้วสนิทกับภรรยาเขามากกว่า ตอนนั้นคบกันกี่ปี แคทบอกว่า 5 ปีค่ะ แล้วเลิกกันเพราะอะไร แคทบอกว่าเขาไม่หยุดที่เรา หลังจากเรื่องนี้ผ่านไปพี่แคทก็มาเจอกับเรื่องรักสามเศร้าอีก เกิดขึ้นได้ยังไง แคทบอกว่าเขาเหมือนชื่นชมมานานก็เลยมาจีบ เราก็คิดว่าเขาโสด ก็เลยติดต่อกันคุยกัน คอนเสิร์ตเขาก็มาดู ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้คิดอะไร ก็คิดว่าเพื่อนกันไม่ได้คิดอะไร แต่ทำไปทำมาก็จีบ คบกันนาน 5 ปีเลยเหรอ แคทบอกว่าคบกัน 5 ปีค่ะ แล้วแคทไปรู้ตอนไหนว่าเขามีอีกคนนึง แคทบอกว่าประมาณปีนึง แล้วที่เหลืออีก 4 ปี แคทบอกว่าเราก็อยู่ของเรา อะไรทำให้เรายอมรับได้ในตอนนั้น แคทบอกว่าคือจริงๆแล้วเรามีความรู้สึกว่าไม่น่าเลย เราน่าจะถอยออกไปเลย แต่มันเหมือนกับว่าถ้าคนไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ ไม่ได้อยู่ในจุดนั้นอาจจะไม่เข้าใจ ทนอยู่อย่างนั้นทำไม เรารู้สึกว่าเขาเป็นคนอบอุ่นนิสัยดี จริงๆแล้วเขาเป็นคนดี แต่ว่าคือเราก็ไม่รู้ว่าเขามีอีกคนนึง ขอขอบคุณข้อมูลจาก homeinsuranceworld.com ขอบคุณค่ะ